ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือน เป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีเมถุน การงานธุรกิจการเงินความรักนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุน เป็นอย่างไรนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงสิ้นเดือน การงานธุรกิจการเงินและก็ความรักนะคะ ชาวราศีเมถุนได้ไพ่หกเหรียญ ไพ่ สามเหรียญ นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles Pentacle นะคะ ชาวราศีเมถุนช่วงนี้ช่วงขาขึ้นของชีวิตคุณหรือเปล่านะคะ คุณจะทำอะไรคุณจะหยิบจับอะไรนะคะ มันจะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ธุรกิจการงานโปรเจกต์โครงการค้าขายต่างๆที่คุณทำอยู่ คุณจะเหนื่อยน้อยลง คุณจะสบายมากขึ้น แต่คุณจะได้ มันมากกว่าเดิม ผลตอบแทนมันจะเข้ามามากกว่าเดิมนะคะ คุณสาเหมือนกับว่า มีแล้วก็อย่างอย่างหนึ่งมีคนคอยสนับสนุนคุณนะคะ ถ้า อาจจะเป็นเจ้านายผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่หรือหุ้นส่วนนะคะ หรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยหนุนหลังช่วยเหลือคุณนะคะ ณ ตอนนี้ชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนถือว่าเป็นช่วงที่ดีของชีวิตมากเลยนะคะ คุณทำอะไรอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่างานหรือธุรกิจนะคะ คุณจะทำน้อยอ่ะ คุณไม่ค่อยได้ทำ คุณทำนิดๆหน่อยๆ มันก็มีผลงอกเงยออกมาเป็นเงินเป็นทองนะคะ ทำอะไรหยิบจับอะไรมันก็รู้สึกมันจะราบรื่น แล้วมันก็ได้เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาหมดนะคะ ชาวราศีเมถุน นะคะ คุณสาม คุณเงินเงินที่คุณหามาได้น่ะ คุณจะทำให้คุณมั่งคั่ง มั่นคงร่ำรวยมากเลยนะ ชีวิตคุณจะสุขสบายกว่าเดิมมากๆเลย ชาวราศีเมถุนนะคะ ความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งของแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน ย้ำนะคะ ของแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน บางคนทำบุญทำกุศลมาเยอะนะคะ คุณก็จะ ร่ำรวยมากมากๆยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนคนไหนที่ชีวิตเคย หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เหมือนคุณทำที่ผ่านมาบางอย่างคุณต้องดิ้นรน คุณต้องต่อสู้ คุณต้องฝ่าฟัน คุณต้องเหน็ดเหนื่อยกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่แสนสาหัสลำบากเหลือเกิน แต่ต่อไปนี้ชีวิตของชาวราศีเมถุนเป็นช่วงขาขึ้น เป็นดวงชะตาขาขึ้นของคุณนะคะ คุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ คุณจะหยิบจับอะไรก็ตาม จะเป็นเงินเป็นคล่องเหมือนทุกอย่างมันจะปูทางไว้แล้ว ลื่น ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดเลยค่ะ ทำอะไรปัญหาอุปสรรคก็จะน้อยมาก จะแทบไม่มีเลย หรือบางคนนะคะ ถึงมีปัญหาอุปสรรคเข้ามา จากอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคใหญ่ แต่ด้วยผลบุญณตอนเนี้ยผลกรรมดีที่มันส่งผล มันทำให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นน่ะ มันกลายเป็นเรื่องเล็ก ทันทีนะคะ มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยทันทีนะคะ ชีวิตคุณจะสุขสบายจะร่ำรวยมาก คุณจะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยนะคะ คุณสามารถ เหมือนกับว่าถ้ามีใครเดือดร้อนเข้ามา คุณอยากช่วยเหลือเขา คุณช่วยเหลือได้ คุณพร้อมที่จะช่วยเหลือให้การช่วยเหลือไม่ว่าญาติพี่น้องพ่อแม่หรือ เพื่อนฝูงอะไรก็ตาม คุณใจดีเพราะว่าด้วยอะไรด้วยตอนนี้คุณมีความมั่นคงมั่งคั่งทางการเงินมาก นะคะ คุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องเลือก คุณต้องเลือกด้วยว่าคุณจะช่วยเหลือใครนะคะ ชาวราศีเมถุน คุณต้องเลือกด้วยว่าคุณจะช่วยเหลือใครนะคะ ไม่ใช่ว่าเออใครเข้ามาคุณก็จะช่วยเหลือหมดไม่ได้ คุณต้องดูก่อนนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้ อย่าไปช่วยจนเขาแบบ ย่ามใจอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ดี บางครั้งด้วยความที่ชาวราศีเมถุนนะตอนนี้คุณอาจจะ ค่อนข้างมั่นคงมีเยอะนะคะ ใครมาเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือคุณช่วยเหลือหมดอะไรเงี้ย บางครั้งก็ไม่ได้ คุณต้องดูคนด้วย คุณต้องดู พื้นฐานพื้นเพเขาด้วย บางครั้งคุณต้องให้เงินเขาไปเพื่อให้เขาไปต่อยอดเอง คุณอย่าช่วยเหลือและ support เขาตลอด เหมือนคุณใจดีอะณตอนนี้ค่ะ เอ่อ ก็เข้าใจนะ เพราะว่าชาวราศีเมถุนณตอนนี้คุณมีเยอะ คุณมีมาก <laughs> อะไรประมาณนี้ แล้วคุณหาอะไร คือเหมือนคุณให้เข้าไป แล้วคุณก็ได้เข้ามาใหม่ คุณยิ่งให้ คุณยิ่งได้เข้ามาเยอะ อะไรประมาณนี้ คุณทำบุญทำทานกับคนอื่นนะคะ สิ่งต่างๆ มันก็จะย้อนกลับเข้ามาทวีคูณทวีคูณเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ การเงินคุณจะมั่นคง คุณจะร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยมาก มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีเลยนะคะ แต่ ความร่ำรวยของแต่ละบุคคลก็ไม่เท่ากันเหมือนเดิม ต้องย้ำไว้นะคะ แต่ละคนทำบุญทำกุศลมาไม่เท่ากัน ดังนั้นความร่ำรวยความมั่นคงมั่งมีเนี่ย ก็จะไม่เท่ากันเหมือนกัน จากบางคนที่หารายได้เข้ามาวันละสามร้อย ห้าร้อย ยากๆ ต่อไปนี้คุณอาจจะมีเข้ามาเดือนวันละพันห้า สองพัน หรือสามพัน อะไรเงี้ย คือมันจะพลิกชีวิตให้คุณสุขสบายมากขึ้น คุณจะเหนื่อยน้อยลงนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่ชาวราศีเมถุนต้องทำก็คือหมั่นทำบุญ รักษาศีลห้า สวดมนต์นั่งสมาธิ ทำต่อไปนะคะ ทำต่อไปสิ่งไหนที่ดีอยู่แล้วรักษาไว้ต่อไปนะคะ อะไรที่มันไม่ดีตัดได้ปล่อยวางได้ให้ปล่อยไปนะคะ อะไรก็ตามในอดีตที่ผ่านมานะคะ มันไม่ดีนะคะ ณ ต่อไปนี้คุณต้องเริ่มต้นใหม่ ชีวิตคุณสุขสบายแน่นอน ชาวราศีเมถุนคุณจะมีโอกาสร่ำรวยมาก คุณจะมีความมั่นคงมากเลยนะ คุณทำอะไรก็ตามจะมีคนคอยสนับสนุนไม่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายนะคะ เรื่องการงานธุรกิจก็เหมือนกัน ชาวราศีเมถุนช่วงนี้เฮงเฮงเฮงมากเลยค่ะ ดวงดีทางการเงินมากนะคะ คุณยิ่งคุณทำบุญไปเยอะนะคะ คุณทำบุญไปเยอะผลตอบแทนมันก็จะยิ่งเข้ามาเข้ามาเยอะมากๆเป็นทวีคูณนะคะ ดังนั้น ก็เหมือนที่บอกคุณสามารถนำเงินไปช่วยเหลือใครก็ได้ แต่อยากให้คุณ คิดพิจารณาก่อนว่าคนนี้จะช่วยเท่าไหร่ คนนี้จะช่วยเท่าไหร่ อย่าไปช่วยเขาซะจนเขา ไม่มีแขนไม่มีขาเลยก็ไม่ได้นะคะ คุณก็ต้องให้เขาไปไปต่อยอดเข้าไปต่อยอดเองนะคะ ไม่อยากให้คุณไปเหมือนกับว่า เออเออฉันมีเยอะ ฉันพร้อมที่จะให้ ฉันให้ ฉันให้ อ่ะ มีอะไร อ่ะ support support อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ไหวนะคะ คุณต้องให้แล้วให้เขาไปพึ่งตัวเอง อย่าให้ อย่าให้เขาเหมือน อย่าให้เขาโดยการเหมือนเป็นการให้น้ำเลี้ยงเขาอะ คุณรู้ไหมการให้น้ำเลี้ยงคุณต้องให้ตลอด แต่ให้แล้วคุณต้องให้เขาไปช่วยตัวเองนั้นจะดีกว่านะคะ ให้เขาไปต่อยอดไปสานต่อเองนะคะ ช่วงนี้คุณจะใจบุญสุนทานนะคะ เพราะว่าคุณมีเยอะ คุณมีรายได้เข้ามาเยอะ ทำให้คุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้เยอะ ดีแล้วนะคะ อยากให้คุณหมั่นทำบุญทำกุศลด้วยนะคะ สิ่งที่ดีสุด มันจะหนุนนำให้ดวงชะตาของคุณพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ การเงินของชาวราศีเมถุนตอนนี้ดีมากๆดีมากๆคุณจะหยิบจะจับคุณอยากเปิดธุรกิจใหม่คุณอยากเปิดร้านคุณอยากเปิดสาขานะคะหรือใครทำงานอยู่มีโปรเจกต์โครงการที่อยากจะ ขายของเพิ่มแนะนำให้ทำแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนไปทำนะคะไม่จำเป็นต้องทำทุกวันก็ได้คุณลองทำอาทิตย์ละสองวันสามวันหลังเลิกงานหรือช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยลองหาที่เหมาะๆที่จะขายของค้าขายเพิ่มนะคะคือเหมือนคุณจะเหนื่อยน้อยอ่ะคุณจะสบายแล้วคุณจะได้เข้ามาเยอะนะคะเหนื่อยน้อยได้มาก การเงินของคุณนี่จะฟูมากเฟื่องฟูมากช่วงนี้นะคะชาวราศีเมถุนนะคะ คุณจะทำอะไรคุณจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยสนับสนุนหรือบางครั้งถ้าไม่มีก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณมองไม่เห็นนะคะก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเขาคอยสนับสนุนผลักดันช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดนะคะชีวิตคุณจะมั่นคงร่ำรวยมากมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีด้วยนะคะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักของชาวราศีเมถุน ถ้าใครที่เป็นผู้ชายคุณมีโอกาสได้พบสตรีที่เขาร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งนะคะคนโสดนะคะคนโสดคุณมีโอกาสได้พบสตรีที่ร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งเขาจะมาช่วยเหลือเกื้อหนุนอุปถัมภ์ชีวิตคุณให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมากขึ้นนะคะคุณต้องมองให้เจอคุณต้องหาให้เจอ มีโอกาสที่จะ ได้คนที่มีอายุมากกว่าและฐานะมั่นคงทางการเงินการงานมากนะคะคนโสดนะคะ ส่วนคนไหนที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็ชีวิตก็จะค่อนข้างมีความสุขนะคะเพราะว่าด้วยอะไรณตอนนี้สถานการณ์การเงินของชาวราศีเมถุนดีส่งผลให้ชีวิตคู่นะคะหรือคู่ของคุณแฟนของคุณคอยอยู่ดีมีความสุขด้วยนะคะแทบจะไม่มีปัญหาอะไรกันเลยนะคะชาวราศีเมถุน บอกเลยว่าความรักก็ดีงานก็งานก็รุ่งเงินก็ปังนะคะ คุณจะ คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าใครคบกันเป็นแฟนอยู่นะคะ คุณอาจจะเป็นสายเปย์ด้วยซ้ำ <laughs> นะคะคุณหรือเขาอาจจะเป็นสายเปย์ให้คุณด้วยซ้ำนะคะเจอคนสายเปย์แน่นอนนะคะราศีเมถุนนะคะความรักก็มีปัญหาเข้ามานิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้มีปัญหาใหญ่สำคัญนะคะทุกอย่างค่อนข้างราบรื่นนะคะชาวราศีเมถุนเรื่องความรักอาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญนะคะให้ชาวราศีเมถุนมุ่งเน้นเรื่องที่หน้าที่การงานแล้วก็ธุรกิจนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมถุนอย่าลืมหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำดีต่อไปนะคะเพื่อหนุนนำดวงชะตาของคุณกำลัง รุ่งเรืองรุ่งโรจน์พุ่งกระฉูดไปในทิศทางที่ดีมาก ดังนั้นคุณต้องต่อบุญนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมถุนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ